สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์กับ channel ตำหนักดวงค่ะ ดูดวงประจำสัปดาห์กัน สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีพิจิก คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม อ่า เริ่มต้นที่ไพ่ใบแรกได้สามดาบเลย ปักเสียบอกเลยนะคะ ก็รูปหัวใจอ่ะ มันก็บอกอยู่แล้วว่าความรู้สึกนะ ความรู้สึกเจ็บปวด การโดนทรยศหักหลัง รู้สึกไม่ดีนั่นเอง นอกจากนั้นแล้วเนี่ย สเตรนนะ ผู้หญิงง้างปากสิงโตเนี่ย ว่าตัวตนภายในของคุณน่ะเจ็บปวด เพราะว่าได้เป็นไพ่ใบที่หนึ่ง แต่การ action การแสดงออกไปต้องแข็งแรงอ่ะ มีทางเลือกเดียววันนี้ต้องเข้มแข็งและแข็งแรง การเยียวยาตัวเองผ่านไปได้อย่างช้าๆ หรืออาจจะดูไม่สำเร็จเลยนะคะ ตรงนี้ดูจากไพ่ หกดาบและห้าเหรียญนะที่ขึ้นประกบคู่กันซ้ายขวาล่างสุดนั่นน่ะ หกดาบมันบอกว่าเคลื่อนผ่านไปได้อย่างช้าๆนะคะ ดาบที่ปักอยู่บนเรือนะ แล้วก็ประคองไป ประคองคนอื่นไปนะคะ แล้วก็ยังมี เอ่อ ห้าเหรียญนะคะ ที่เป็นสองสามีภรรยานะ เป็นคนที่เดิน อ่า อย่างบาดเจ็บและเหน็บหนาวนะ ท่ามกลางความเงียบเหงา ท่ามกลางค่ำคืนอันหนาวเหน็บประมาณนี้เลย อ่า ความรู้สึกคุณก็ประมาณนี้แหละ ข้างบนนะยังมีแปดดาบขึ้น พอดูในแนวตั้งนะ เราจะเห็นได้ว่าไพ่ดาบเป็นเซตเลย ดูแนวตั้งนะ ก็จากบนลงล่างก็มาแปดดาบ สามดาบ และหกดาบนะคะ ตรงนี้เนี่ยบอกให้ถึง อ่า เรื่องของความบาดเจ็บ การเยียวยาตัวเอง การปิดหูปิดตาไม่รู้ไม่เห็นไม่ใส่ใจ บางทีก็พยายามที่จะปฏิเสธว่าตัวเองไม่ได้บาดเจ็บไม่ได้เป็นอะไร หลายๆคนถ้าเกิดมันหนักมากหน่อยเนี่ยอาจจะเครียดมากจนถึงกับขนาดเป็นเรื่องของการซึมเศร้าอ่อนๆนะ ข้างๆแปดดาบที่เรายืนปิดหูปิดตาท่ามกลางวงล้อมคมหอกคมดาบอยู่อะ มันจะมีไพ่คนผู้ชายคนหนึ่ง เจ็ดเหรียญนะคะ เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ยืน เท้าจอบเสียมอยู่ แล้วก็มองทรัพยากรที่ผุดขึ้นมาจากพื้นดิน ใครถ้าหากว่าอกหักมาเนี่ยเขาบอกว่าฟูมฟาย คำครวญนะในใจเนี่ยมันตัดใจไม่ได้ ตัดใจไม่ลงจากสิ่งที่เป็นความสัมพันธ์ครั้งเก่าๆ แต่หนหลังอยากจะให้มันย้อนคืนกลับมา หรือบางทีเนี่ยไม่รู้ที่จะจัดการกับสถานการณ์ตรงหน้ายังไง ไม่รู้ว่าจะจัดการกับความรู้สึกยังไง ไม่รู้ว่าจะจัดการกับการงานตัวเองได้อย่างไร เพราะความรู้สึกมันไม่ดี ความรู้สึกมันสูญเสีย ไม่รู้จะจัดการกับความสัมพันธ์ที่มันค้างคาอยู่เนี่ยได้อย่างไร อ่า ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าการที่เราจัดการปัญหาอะไร หลายๆอย่างไม่ได้เนี่ย เพราะว่าตัวเราเองนั่นแหละ ก็ไม่เดินออกจากวงล้อมของคมหอกคมดาบนี้สักทีหนึ่ง ขังตัวเองเอาไว้กับความเจ็บปวดโดยที่มันปล่อยวางไม่ได้ มันคิดขึ้นมามันก็จี๊ด มันคิดขึ้นมามันก็จี๊ด ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่อย่างนั้นนั่นเอง อ่ะ มาดูในเรื่องการงานดีกว่า เรื่องการงานเป็นอย่างไรกันบ้าง สรุปโดยรวมๆแล้วนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของความบาดเจ็บที่ยากจะเยียวยา การไม่ปล่อยวางนะ เอ่อ เรื่องของความรู้สึกเจ็บปวดที่จำเป็นที่จะต้องหลบซ่อนหรือกลบเอาไว้ข้างใน โดยเวลาแสดงออกก็จะแสดงออกมาในมาดของความเข้มแข็ง ยังต้องทำงานไป ยังต้องผลักดันต่อไป ทั้งๆที่ หมด passion หมดแรงบันดาลใจ ถ้าในเรื่องการงานมันจะมันก็จะคล้ายกันอย่างเงี้ยแหละ คือในเรื่องการงานเนี่ย มันจะมีที่ที่บอกว่าคนอมองดูทรัพยากรที่มาจากพื้นดินแล้วหยุดพัก บางทีอาจจะเป็นขั้นตอนของการประเมินดูว่างานทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเรี่ยวแรงที่เราทำอะ ลงไปเนี่ยมัน มันคุ้มค่าไหมกับความเหน็ดเหนื่อยของเรานะคะ พอคิดไปคิดมาก็วนอยู่แบบนั้นน่ะ เป็นช่วงสัปดาห์ที่คนคุณคิดอะไรวนๆ เหมือนติดอยู่ในกับดักของตัวเอง แล้วก็ไม่หลุดออกมาจากความคิดของตัวเองสักทีนะคะ เป็นท่าทางของ อ่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องสภาพจิตใจซะเป็นส่วนใหญ่นะ การโดนทำร้ายจิตใจ การโดนคนใกล้ตัว หักหลังนะคะ หรือแม้แต่เรื่องของเพื่อนร่วมงานก็ด้วย ที่ทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว โดดเดี่ยวมากขึ้น แล้วก็ อีกทั้งความจุกจิกจู้จี้ของคุณด้วยนะ ก็เป็นส่วนหนึ่งความคิดมาก คิดละเอียดไปซะทุกเม็ด ยิ่ง ยิ่งทุกข์ ยิ่งคิด ยิ่งโดน ปฏิเสธ ยิ่งโดนต่อต้าน ก็ยิ่งคิด ยิ่งคิดหนักขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามเนี่ย เมื่อสเตรนขึ้นนะ ผู้หญิงง้างปากสิงโตตรงเนี้ยขึ้นมาเนี่ย บอกว่าเป็น ความเข้มแข็งของจิตใจจะทำให้คุณผ่านไปได้ทุกๆอย่างนั่นแหละ เพียงแต่ขณะนี้ในรอบสัปดาห์นี้อาจจะเจอเรื่องไม่ดี อาจจะเป็นเรื่องของแผลที่มันยังสดอยู่ มันก็เลยผ่านไปได้ยากนะคะ ต้องใช้เวลาเยียวยานั่นแหละ การงานถ้าเกิดว่าใครที่ รู้สึกว่าจะต้องออกจากงานละ ท้อเหน็ดเหนื่อยนะ จะบอกว่าคุณยังออกไม่ได้หรอก ในที่สุดคุณก็คิดวนไปวนมา ยื้อกันอยู่อย่างนั้นน่ะว่าจะจะอยู่หรือจะไปนะคะ เพราะว่าที่นี่ที่เก่าเนี่ยก็ดูแล้วคุณยังทำเงินทำทองต่อได้ แล้วก็มีโอกาสที่จะว่ามีโอกาสที่ที่ยังเป็นที่ต้องการ อ่า ยังสามารถที่จะทำเงินทำทองได้ ค้าขายหากำไรก็ยังได้ได้อยู่นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะอยู่ในทำเลที่ไม่ดี เอ่ออาจจะอยู่ในสถานที่หรือที่ทำงานอาจจะอยู่ในสถานที่ที่เราอึดอัดคับข้องใจที่แวดล้อมไปด้วยศัตรูนั่นเองเอ่อแต่โดยเนื้องานแล้วโดยความเข้มแข็งของตัวเองแล้วโดยการปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่อ่ะมันไม่ได้มีปัญหามันมีปัญหาในเรื่องของสังคมรอบๆด้านมากกว่าตรงนี้ก็แนะนำให้คุณปิดหูปิดตาเหมือนในภาพไปแหละนะคะปลีกวิเวกออกมาบ้างนะถ้าเกิดว่ามันพยายามเพื่อที่จะเข้าหาใครต่อใครแล้วมัน ไม่ได้เกิดผลดีนะคะยิ่งทำให้เรากังวลมากขึ้นก็ลองพักดูซิ ลองหยุดพักความสัมพันธ์ดูก่อนนะคะว่าเผื่อว่าอะไรอะไรมันจะดีขึ้น เช่นเดียวกันในเรื่องของการเงินนะคะห้าเหรียญขึ้นมาบอกเงินไม่พอเงินขาดมือค่าใช้จ่ายมากนะคะดีไม่ดีก็โดนโกงด้วยโดนโกงเงินด้วยนะคะ แบบทำไมรอบสัปดาห์นี้ดูไม่มีอะไรดีเลยทางแก้ของปัญหานู่นไพ่ใบสุดท้าย Justice ขึ้นมานะคะไพ่ตุลาการนะก็บอกว่า ทุกอย่างแก้ได้ตามกฎ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานก็เอากฎมาว่ากันเอากฎมาแก้กัน Empress เป็นราชินีอยู่บนบัลลังก์เห็นไหมทำใจให้เข้มแข็งเข้าไว้ไม่ใส่อารมณ์นะไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องเงินเอากฎมาคุยกันแล้วก็บางทีอาจจะต้องเข้าไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายคดีความนะคะบางคนก็มีปากเสียงกันถึงขั้นต้องขึ้นโรงพักเลยในรอบสัปดาห์นี้ใครไม่อยากขึ้นโรงพักก็ปิดหูปิดตาแบบแบบในไพ่แปดดาบอะนะคะอยู่ให้ห่างจากคนพาลนะคบบัณฑิตแล้วก็ไม่คบคนพาลเนี่ยจัดว่าเป็นมงคลอันดับหนึ่งและสองนะที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ด้วยนะคะ อ่าถ้าเลี่ยงไม่ได้นะเอาเอาทนายมาคุยเลยก็เป็นปากเป็นเสียงเป็นคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ยก็ตามตัวบทกฎหมายกันไปเรื่องของความรักนะคะเป็นสามดาบขึ้นมาไม่ดีอยู่แล้วแหละนะแต่ว่า อาจจะพบเรื่องที่ทำเรื่อง connection เนี่ยสัปดาห์นี้ไม่ดีทั้งคนรอบตัวที่คิดคดทรยศนะคะในเรื่องของสภาพแวดล้อมสถานที่ทำงานนะคะบางคนไม่ได้โดนที่ทำงานแต่โดนที่บ้านนะคะก็ เป็นเรื่องของ คนรักเรานะคะที่ที่ทำให้เรารู้สึกย่ำแย่ผิดหวังขาดแคลนในนี้เนี่ยโดยปกติแล้วห้าเหรียญขึ้นมาในไพ่ ตำแหน่งที่เจ็ดเนี่ย บางทีอาจจะเป็นเรื่องของการขาดการยอมรับการขาดความอบอุ่นนะในระหว่างคู่ของคุณเองบางคนบอกว่าผมไม่ได้มีใครนะหรือว่าแบบดิฉันก็สามีดิฉันก็ไม่ได้มีคนอื่นนะแต่ว่าเป็นเรื่องของความห่างเหินกันนะคะความห่างเหินที่พอคุยกันหันหน้าเข้าหากันเมื่อไหร่ทะเลาะกันทุกทีนะคะบางคู่บอกว่า เป็นคดีความไปแล้วก็ฟ้องร้องกันเองเนี่ยแหละนะคะ สามีฟ้องภรรยาภรรยาฟ้องสามีซึ่งซึ่งกลายเป็นอดีตไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นอดีตสามีอดีตภรรยากันไปแล้วนะคะ กลับมาอยู่ร่วมกันไม่ได้จะติดต่อกันได้ก็แค่เรื่องของกฎหมายการฟ้องร้องอะไรแบบนี้เป็นต้นก็ก็เป็นแบบนั้นไปนะรอบดวงในสัปดาห์นี้มันจะมันจะเป็นแบบเนี้ยส่วนผู้หญิงนะถ้าเกิดว่าท่านเป็นผู้หญิงแล้วสเตรนขึ้นมาเนี่ยแล้วคุณยังโสดอยู่วันนี้นะวันหน้าคุณก็โสด <laughs> นะอ่าสเตรนขึ้นมาแต่ก็ถ้าเกิดว่าไม่โสดก็จะอย่างที่อ้นพูดอะความรักในช่วงนี้ห่างๆกันนะคะกับสามีแม้ว่าตรงไพ่ตำแหน่งของสามีคุณจะเป็นราชาถือถ้วยนะแต่ว่าก็ไม่ได้ อ่า เจ็ด ภาพภาพไพ่ห้าเหรียญนะคะก็ยังคงเป็นปัญหาในเรื่องของความรักการขาดความอบอุ่นอยู่นั่นเองแล้วก็ความเสียอกเสียใจนะบางทีอาจจะเสียใจเพราะคำพูดอะไรบางคำของเขาซึ่งคุณตัดสินไปเองคิดไปเองคิดมากจุกจิกไปเองก็ได้เป็นไปได้นะคะ ต้องวางอ่ะเพราะว่า แปดดาบขึ้นนะแปดดาบขึ้นเจ็ดเหรียญขึ้นเนี่ยภาพเวลาที่ชุดนี้มันออกมาเนี่ยสามดาบขึ้น ใครก็ก็มีความสุขแทนคุณไม่ได้ใครก็ทุกข์แทนคุณไม่ได้ถ้ามีคนบางคนเขาบอกว่าเขาจะอาสาทุกข์แทนคุณแล้วคุณหายทุกข์ได้นะก็อาจจะมีอาจจะมีคนอาสาเข้ามาหรือแบบมีอาชีพรับจ้างเป็นทุกข์แทนอะไรเงี้ยแต่ว่า ลองคิดดูดีๆมันเป็นไปไม่ได้ลองทบทบทวนดูดีๆนะคะซึ่งอ้นว่าสัปดาห์นี้คุณอาจจะ รู้สึกว่ามีเหตุมีผลนะพอสุดท้ายแล้วในปลายปลายสัปดาห์อาจจะลุกขึ้นมารู้สึกว่าเฮ้ยต้องใช้เหตุผลจัดการแล้วแหละเราปล่อยเราหมกตัวเองอยู่กับ วงล้อมของความทุกข์แบบนี้เนิ่นนานไปไม่ได้ละอ่า justice ขึ้นมาก็จะละเอียดรอบคอบในการตัดสินใจมากขึ้นตัดตัดสินใจด้วยตรรกะมากขึ้นนั่นเองอ่ะหมดแล้วล่ะถ้าเกิดว่าชื่นชอบถูกใจยังไงอ้นฝากไว้ด้วยนะคะกับ Channel ตำหนักดวงและเพจค่ะทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะมีข่าวสารเอาไว้ให้ไปติดตามกันได้ที่นั่นส่วน ไอ ดี ไลน์ ค่ะ Emmy Beauty E W M Y B E A U T Y นะคะเอาไว้สำหรับพูดคุยดูดวงตรวจสอบดวงชะตากันส่วนตัวนะคะมีค่าครูกันเล็กน้อยใครที่ไม่เดือดร้อนในเรื่องของกำลังทรัพย์ก็แอดกันเข้ามาค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ